ครั้งที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า
ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ในกาละใดความโกรธเกิดขึ้น คนย่อมโกรธในกาละนั้น คนนั้นไม่มีหิริ ไม่มีโอตตัปปะ และไม่มีความเคารพ คนที่ถูกความโกรธครอบงำย่อมไม่มีความสว่างแม้แต่น้อยเลย กรรมใด ยังห่างไกลจากธรรมะ อันให้เกิดความเดือดร้อน เราจักบอกกรรมะเหล่านั้น เธอทั้งหลายจงฟังธรรมะนั้นไปตามลำดับ คนโกรธฆ่าบิดาก็ได้ ฆ่ามารดาของตนก็ได้ ฆ่าพระขีณาสพก็ได้ ฆ่าปุถุชนก็ได้ ลูกที่มารดาเลี้ยงไว้จนได้ลืมตาดูโลกนี้ ลูกเช่นนั้นกิเลสหยาบช้าโกรธขึ้นมาย่อมฆ่าแม้มารดานั้นผู้ให้ชีวิตความเป็นอยู่ได้ ท่านผู้ฟังจะเห็นกำลังของความโกรธได้จริงๆนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นมารดา อาจจะได้รับความรู้สึกกระทบกระเทือนใจจากความโกรธของลูก เวลาที่ความโกรธมีกำลังอาจจะกระทำให้มารดาบิดาเสียใจทั้งทางกายก็ได้ทางวาจาก็ได้ทั้งๆในยามที่ไม่โกรธ ก็อาจจะตั้งใจว่าจะเป็นลูกที่จะเลี้ยงดูอุปการะพ่อแม่ในยามแก่ยามเฒ่า แต่พอเกิดโกรธขึ้นมาเนี่ยค่ะกำลังของความโกรธก็อาจจะทำให้ถึงกับประทุษร้ายได้ นี่ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงสภาพธรรมะที่เป็นอนัตตา เมื่อเป็นกิเลสที่มีกำลังก็ย่อมจะกระทำกรรมต่างๆตามกำลังของกิเลสนั้น เมื่อเห็นโทษของกิเลสอย่างนี้นะคะจึงควรที่จะอบรมเจริญสติระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ ซึ่งเมื่อมีกำลังแล้วก็ทำให้เกิดทุจริตกรรมต่างๆที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้น ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า จริงอยู่ สัตว์เหล่านั้นมีตนเป็นเครื่องเปรียบเทียบ เพราะตนเป็นที่รักอย่างยิ่ง คนโกรธหมกมุ่นในรูปต่างๆย่อมฆ่าตัวเองได้เพราะเหตุต่างๆย่อมฆ่าตัวเองด้วยดาบบ้างกินยาพิษบ้างเอาเชือกผูกคอตายบ้าง โดดเขาตายบ้าง คนเหล่านั้นเมื่อกระทำกรรมอันมีแต่ความเสื่อม และทำลายตนก็ไม่รู้สึก ความเสื่อมเกิดแต่ความโกรธตามที่กล่าวมานี้ เป็นบ่วงของมัจจุราช มีถ้ำเป็นที่อาศัย บุคคลผู้มักโกรธมีการฝึกตน คือมีปัญญา ความเพียร และสัมมาทิฏฐิ พึงตัดความโกรธนั้นขาดได้ บัณฑิตพึงตัดอกุศลธรรมแต่ละอย่างเสียให้ขาด พึงศึกษาในธรรมะเหมือนอย่างนั้น เธอทั้งหลายปรารถนาอยู่ว่า ขอความเป็นผู้เก้อยากอย่าได้มีแก่เราทั้งหลายเลย เธอทั้งหลายเป็นผู้ปราศจากความโกรธ ไม่มีความคับแค้นใจ ปราศจากความโลภ ไม่มีความริษยา ฝึกฝนตนแล้ว ละความโกรธได้แล้ว เป็นผู้ไม่มีอาสวะ จากปรินิพพาน จบสูตรที่สิบเอ็ด จบอัพยากตะวรรคที่หนึ่ง พระธรรมทั้งหมดนี่นะคะ ก็จบลงด้วย ฝึกฝนตนแล้ว ละความโกรธได้แล้ว เป็นผู้ไม่มีอาสวะจากปรินิพพาน ที่พระผู้มีพระภาคทรงชี้ให้เห็นอกุศลธรรมต่างๆ ก็เพื่อจุดประสงค์ที่จะให้ฝึกฝนตน อบรมปัญญา ความเพียร สัมมาทิฏฐิ ที่จะดับกิเลสทั้งหมดขาดเป็นสมุจเฉท เป็นผู้ไม่มีอาสวะจากปรินิพพาน แต่ก็ต้องพิจารณาพระธรรมที่ทรงแสดงไว้โดยละเอียดนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวของท่านเอง เช่นข้อความที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่า จริงอยู่ สัตว์เหล่านั้นมีตนเป็นเครื่องเปรียบเทียบ เพราะตนเป็นที่รักอย่างยิ่ง ท่านปรารถนาสุขมากเพียงไร ท่านก็ปรารถนาให้คนอื่นมีความสุขอย่างนั้นมากเพียงนั้น เพราะเหตุว่ามีใจของท่านเองเป็นเครื่องเปรียบเทียบ หรือว่าข้อความที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่า บุคคลผู้มักโกรธ ซึ่งอาจจะเป็นท่านเองก็ได้ ใช่ไหมคะ มีการฝึกตน คือมีปัญญา ความเพียร และสัมมาทิฏฐิ พึงตัดความโกรธนั้นขาดได้ นี่จุดประสงค์ของการที่จะขัดเกลาให้ยิ่งขึ้นด้วยการเจริญเมตตาพร้อมกับการอบรมเจริญสติปัฏฐาน ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ จนสามารถที่จะดับกิเลสได้จริงๆ เป็นสมุจเฉท เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของการรักษาอุโบสถศีลไม่ใช่เพียงแต่ละปาณาติบาต แต่ต้องอบรมเจริญเมตตา เจริญธรรมะที่เป็นธรรมะที่ตรงกันข้ามกับการที่จะกระทำทุจริตกรรมด้วย ในอังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาตสังขิตสูตร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ตระหนักชัดดังนี้ว่า พระอรหันต์ทั้งหลายละปาณาติบาต งดเว้นจากปาณาติบาต วางท่อนไม้ วางศาสตรา มีความละอาย เอื้อเอ็นดู อนุเคราะห์ เกื้อกูล สรรพสัตว์อยู่ ตลอดชีวิต ในวันนี้ แม้เราก็ละปาณาติบาต งดเว้นจากปาณาติบาต วางท่อนไม้ วางศาสตรา มีความละอาย เอื้อเอ็นดู อนุเคราะห์ เกื้อกูลสรรพสัตว์อยู่ ตลอดคืนและวันนี้ นี่เป็นความต่างกันนะคะ เพราะเหตุว่าสำหรับพระอรหันต์นั้น เอื้อเอ็นดู อนุเคราะห์ เกื้อกูลสรรพสัตว์อยู่ ตลอดชีวิต แต่สำหรับท่านที่รักษาอุโบสถศีล เอื้อเอ็นดู อนุเคราะห์ เกื้อกูลสรรพสัตว์อยู่ ตลอดคืนและวันนี้ เราชื่อว่ากระทำตามพระอรหันต์แม้ด้วยองค์นี้ และอุโบสถชื่อว่าจักเป็นอันเราเข้าอยู่แล้ว อุโบสถประกอบด้วยองค์ที่หนึ่งนี้ แม้ว่าจิตใจเนี่ยค่ะ จะไม่บริสุทธิ์เสมอด้วยพระอรหันต์ก็จริง แต่แทนที่จะรักษาอุโบสถศีลโดยการที่ปล่อยให้ วันเวลาผ่านไป โดยไม่อบรมเจริญธรรมะขัดเกลากิเลสให้ยิ่งขึ้นนั้นเป็นการที่ไม่สมควร เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะได้ อบรม เจริญเมตตาพร้อมกับการเจริญสติปัฏฐาน ซึ่งจะทำให้สามารถดับกิเลสได้จริงเป็นสมุจเฉท สำหรับเรื่องของการรักษาศีลทุกข้อเนี่ยค่ะ จะสำเร็จเป็นไปได้ก็เพราะเมตตาคืออโทสะความไม่โกรธ ในเรื่องของทานการให้นั้นจะกระทำให้สำเร็จได้ก็ด้วยอโลภะ เพราะเหตุว่าถ้าตราบใดยังมีความติดข้อง หวงแหนในวัตถุ วัตถุนั้นท่านไม่อาจที่จะสละให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นได้ เพราะฉะนั้นทานก็อาศัยอโลภะ เป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะให้บำเพ็ญทานกุศลได้ สำหรับศีลเนี่ยค่ะ จะสำเร็จได้ก็ด้วยการ มีเมตตา คือ ขณะนั้นเป็นอโทสะ ไม่ประกอบด้วยโทสะ เช่นในข้อของปาณาติบาต การฆ่าสัตว์ที่มีชีวิต ถ้าขณะนั้นเกิดเมตตา ฆ่าได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะหรือแม้แต่การที่จะเบียดเบียนประทุษร้ายด้วยกายหรือด้วยวาจาก็ตามถ้าเกิดเมตตาขึ้นทันทีในขณะนั้นย่อมวิรัตการที่จะเบียดเบียนประทุษร้ายด้วยกายด้วยวาจา แต่ถ้าขณะนั้นเมตตาไม่เกิดอโทสะไม่เกิด ก็ย่อมเป็นไปตามกำลังของกิเลส แม้ในข้อของอทินนาทานคือการถือเอาวัตถุที่เจ้าของไม่ได้ให้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าท่านเป็นผู้มีเมตตาในบุคคลผู้เป็นเจ้าของ รู้ว่าเขาเนี่ยค่ะ จะต้องเสียใจเสียดายในการที่จะสูญเสียวัตถุที่เป็นประโยชน์ของเขาไป ถ้าท่านมีจิตเมตตาในขณะนั้นนะคะท่านย่อมไม่สามารถที่จะถือเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ กาเมสุมิจฉาจารก็เช่นเดียวกันนะคะย่อมทำความเดือดร้อนให้กับวงศาคณาญาติ ของผู้ที่ท่านกระทำทุจริตกรรม เพราะฉะนั้นถ้าขณะนั้นมีเมตตาคิดถึงบุคคลอื่นไม่ต้องการให้บุคคลอื่นเดือดร้อนท่านก็จะละการล่วงทุจริตกรรมข้อนี้ด้วย แม้ข้อของมุสาก็เช่นเดียวกันนะคะ การที่ท่านพูดไม่จริง เป็นการเบียดเบียนคนอื่น ไม่ให้คนอื่นได้รู้เรื่องจริง ไม่ให้คนอื่นได้รู้ความจริง ความโกรธความประทุษร้าย ไม่เมตตาต่อผู้อื่นจึงกล่าวมุสาได้ แม้สุราก็เช่นเดียวกัน เวลาที่ ดื่มสุราแล้วขาดสติหลงลืมสติอย่างมาก และผู้ที่ดื่มสุรา ก็เป็นผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่ เมื่อมีสุราเป็นเชื้อเป็นปัจจัยให้กิเลสเหล่านั้นเกิดมีกำลังกล้าขึ้นย่อมสามารถที่จะกระทำทุจริตกรรมต่างๆซึ่งเป็นการเบียดเบียนบุคคลอื่นให้เดือดร้อนได้ สำหรับศีลแปดการเว้น การบริโภคอาหารในเวลาวิกาลนั่นก็ไม่ใช่เป็น เรื่องโทษเรื่องเวรเรื่องภัย แต่เป็นการขัดเกลาโลภะความติดข้องในรสอาหาร และศีลอุโบสถข้อที่เจ็ดในการลูบไล้ประดับประดาตกแต่งร่างกายก็เช่นเดียวกันนะคะก็เป็นการขัดเกลาโลภะความติดในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ หรือแม้ในการเว้นจาก ที่นอนสูงที่นอนใหญ่ก็เป็นการขัดเกลาโลภะความติดในการอยู่สบายนอนสบาย ซึ่งถ้ามีการติดในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มีกำลังแล้วแล้วก็สามารถที่จะเบียดเบียนคนอื่นให้เดือดร้อนเป็นทุจริตกรรมได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของศีลทั้งหมดก็เป็นเรื่องของการที่จะรักษาได้ด้วยอโทสะคือการมีเมตตาต่อสัตว์อื่นต่อบุคคลอื่น ในอังคุตตรนิกายนวกะนิบาต สัตตสูตรพระผู้มีพระภาคจึงทรงแสดงอุโบสถประกอบด้วยองค์เก้าประการ มีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อุโบสถประกอบด้วยองค์เก้าประการ อันบุคคลเข้าอยู่แล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากมีความรุ่งเรืองมาก มีความแพร่หลายมาก ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็อุโบสถประกอบด้วยองค์เก้าประการ อันบุคคลเข้าอยู่แล้วอย่างไรจึงมีผลมากมีอานิสงส์มากมีความรุ่งเรืองมาก มีความแพร่หลายมาก อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมตระหนักชัดดังนี้ว่า พระอรหันต์ทั้งหลายละปาณาติบาต และก็องค์อื่นๆตลอดไป จนถึงงดเว้นจากการนอนที่นอนสูงที่นอนใหญ่ สำเร็จการนั่งการนอนบนที่นั่งที่นอนต่ำ คือบนเตียงหรือเครื่องปูลาดด้วยหญ้าตลอดชีวิต ในวันนี้แม้เราก็ละการนั่งการนอนบนที่นั่งที่นอนสูงใหญ่ งดเว้นจากการนั่งการนอนบนที่นั่งที่นอนสูงใหญ่ สำเร็จการนั่งการนอนบนที่นั่งที่นอนต่ำ ตลอดคืนและวันนี้ เราชื่อว่ากระทำตามพระอรหันต์แม้ด้วยองค์นี้ และอุโบสถจักเป็นอันเราเข้าอยู่แล้ว อุโบสถประกอบด้วยองค์ที่แปดนี้บุคคลมีใจประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ทิศที่สองที่สามและที่สี่เหมือนกันโดยนัยยะนี้ ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวาง แผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถาน ด้วยใจประกอบด้วยเมตตาอันไพบูลย์ถึงความเป็นใหญ่หาประมาณมิได้ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอยู่ อุโบสถชื่อว่าประกอบด้วยองค์ที่เก้านี้ด้วยประการดังนี้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็อุโบสถประกอบด้วยองค์เก้าประการอันบุคคลเข้าอยู่แล้ว อย่างนี้แลจึงมีผลมากมีอานิสงส์มากมีความรุ่งเรืองมากมีความแพร่หลายมาก ข้อความเรื่องของการงดเว้นจากการนั่งการนอนบนที่นั่งที่นอนสูงใหญ่ ก็เป็นข้อความจากพระไตรปิฎกฉบับแปล มีท่านผู้ฟังที่ค้นคว้าเรื่องของอุจจาสยนะมหาสยนา คงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังท่านอื่นด้วย ที่จะได้ทราบเรื่องของการแปลจากภาษาบาลีเป็นภาษาไทย ขอเชิญค่ะ
ก็ผมขออภัยท่านผู้ฟังนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ ปลายเดือนสิงหาคมนั้น ก็ผมพูดเรื่องอุจจาสยนะมหาสยนาไปครั้งหนึ่งแล้ว นี่ก็ผมก็มาคิดดูว่าเมื่อจะพูดแล้วก็จะพูดให้มันสมบูรณ์ซะเลย ในพระไตรปิฎกที่ท่านใช้คำว่าที่นอนที่นั่งที่นอนสูงใหญ่อะไรเนี่ยนะครับ ในมัชฌิมศีลในพรหมชาลสูตรซึ่งเป็นตัวพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับ แปลออกมาแล้วเป็นข้อความอย่างนี้นะครับ พระสมณะโคดม เว้นขาดจากการนั่งนอน บนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ เช่นอย่างที่สมณะพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่เห็นปานนี้คือ เตียงมีเท้าเกินประมาณ เตียงมีเท้าทำเป็นรูปสัตว์ร้าย ผ้าโคเชาขนยาว อย่างผ้าโคเชาเนี่ย ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยครับเราเคย ถามดูหลายๆคนว่าผ้าโคเชานี่มันอะไร ก็ไม่มีใครได้ความว่าเป็นอะไรก็ผมก็ไปเปิดดูในพจนานุกรมภาษาไทยของปีสองสี่เก้าสามนะครับท่านบอกว่าขนแพะครับท่านบอกเป็นขนแพะ ทีนี้ต่อไปก็เครื่องลาดที่ทำด้วยขนแกะวิจิตรด้วยลวดลาย เครื่องลาดที่ทำด้วยขนแกะสีขาว เครื่องลาดที่มีสันฐานเป็นช่อดอกไม้ เครื่องลาดที่ยัดนุ่นเครื่องลาดขนแกะวิจิตรด้วยรูปสัตว์ร้ายมีสีหะและเสือเป็นต้น เครื่องลาดขนแกะมีขนตั้งเครื่องลาดขนแกะมีขนข้างเดียวเครื่องลาดทองและเงินแกมไหม เครื่องลาดไหมขลิบทองและเงิน เครื่องลาดขนแกะอจุนางฟ้อนสิบหกคน เครื่องลาดหลังช้างเครื่องลาดหลังม้าเครื่องลาดในรถ เครื่องลาดที่ทำด้วยหนังสัตว์ชื่ออาชินะอันมีขนอ่อนนุ่ม เครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชมด เครื่องลาดมีเพดาน เครื่องลาดมีหมอนข้าง นี่นี่หมดแค่นี้นะครับนี่ที่ท่านขยายความออกมาจากคำว่าจากคำแม่บทคือว่า อุจจาสยนะมหาสยนา ซึ่งถ้าแปลตรงๆแล้วอุจจาสยนะมหาสยนานี่ ไม่มีคำว่าที่นั่งเลยครับในที่นี้ มีแต่ว่าที่นอนสูงที่นอนใหญ่อย่างเดียวนะฮะมีคำอย่างนั้นเท่านั้นฮะ นี่ในในคำบาลีท่านก็ บอกว่าอย่างนี้นะครับ ท่านท่านบอกว่า บอกบอกบอกข้อความเหมือนกันแหละบอกว่าสมณะพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกนะครับอาฉันโภชนะที่ผู้อื่นถวายด้วยศรัทธาแล้ว ยังประกอบเนืองเนืองซึ่ง ที่นอนสูงที่นอนใหญ่ อย่างนี้คือ ท่านบอกคือเหมือนกันนะครับที่คือของท่านเนี่ยคือว่าอาสันธิปันลังกังโคนกังปิตกังปฏิกังปตะลิกังตุลิกังวิกติกัง อุทโลมิง เอกกันตโลมิงนี่ผมก็อ่านไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับคือว่าชื่อต่างๆเหล่านี้ประมาณยี่สิบชื่อนะครับที่ท่าน บัญญัติออกมาเป็นคำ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 อย่างเงี้ยแต่ที่นี้คำคำเหล่านี้นะ เมื่อกระผมตรวจดูแล้วนะครับที่ท่านแปลออกมาเป็นภาษาไทยซึ่งปรากฏในพระไตรปิฎกนี้ แต่คำเหล่านี้เป็นเป็นคำที่ ที่พระพุทธพจน์บัญญัติไว้ แต่ว่าคำที่แปลออกมา ในพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับ เป็นคำของท่านอรรถกถาที่ขยายความแล้ว นะครับขยายความแล้วจึงเอามาอาศัยในพระไตรปิฎกทีไม่ใช่บาลีโดยตรงครับ แต่เป็นคำของท่านอรรถกถาเช่นว่า อรรถกถาท่านอธิบายคำว่า อาสันอาสันทินตินะอาสันทิงเนี่ยท่านก็อธิบายบอกว่าปมานาสิกันตาสนัง ความจริงภาษาบาลีนี่ผมไม่เคยรู้ครับแต่ว่าอาศัยที่ไต่ถามจากท่านผู้รู้นะครับถ้าอธิบายว่าอย่างนี้ก็บอกว่า อาสันธินั้นน่ะคือ ที่นั่ง อันเกินประมาณ ในพระไตรปิฎกท่านก็แปลว่าเตียง มีเท้าเกินประมาณนะครับ นี่คำว่าอาสันธิคำเดียวนี้น่ะก็ผมก็เปิดดูในประชานุกรมสี่ภาษาเขาแปลว่า ตั่งชนิดหนึ่ง หรือว่า เก้าอี้นอนเก้าอี้นอนนะเป็นเก้าอี้นอนอาสันธิเนี่ย เขาไม่ได้ไม่ไม่ได้แปลอย่างที่พระไตรปิฎกแปลนะครับแต่ว่าคำแปลในที่ไตรปิฎกเนี่ยเป็นคำแปลของท่านอรรถกถาจารย์ท่านแปลไว้ แล้วก็ท่านผู้แปลพระไตรปิฎกนี่ก็เอาคำของอรรถกถาเนี่ยมาบรรจุไว้ในพระไตรปิฎกอีกทีหนึ่ง ซึ่งเป็นคำแปลต่างๆอย่างนี้ครับเช่นปันลังกังปาเทสุวาละรูปานิตเปตวากโตเลยเนี่ยนะครับไอ้นี่เป็นคำคำอธิบายความของคำว่าปันลังกังคืออะไรนี่ปันลังกังในที่ในพระไตรปิฎกเอามาใช้เนี่ยก็เตียงมีเท้าทำเป็นรูปสัตว์ร้ายนี่เป็นคำของอรรถกถาไม่ใช่คำของพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกมีคำว่าปันลังกังเฉยๆเท่านั้นเองนะครับที่เป็นพุทธพจน์จริงๆนะ แล้วทีนี้อีกคำหนึ่งว่าอย่างคำว่าโคนกัง โคนกังเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับแต่ว่าท่านอรรถกถาท่านอธิบายมาว่าโคนโกติคีคะโลมโกมหาโกชโว บอกว่าก็บอกว่าผ้าโกเชา ขนยาว ก็เนี่ยคือว่าทีนี้ในมาดูใน ในในคำที่ในพระไตรปิฎกเขาก็บอกว่าผ้าโคเชาขนยาวนี่เป็นของอรรถกถาทั้งนั้นครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยที่ผมอ่านมาแล้วเป็นภาษาไทยทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ใช่พุทธพจน์โดยตรงแต่ว่าเป็นคำเป็นคำของท่านอรรถกถาจารย์ ท่านอถอดเอามาไว้ ในพระไตรปิฎกอีกทีหนึ่งนะครับนี่นี่ก็เป็นเรื่องที่กับผม เรียนให้ทราบสำหรับคำแปลต่างๆนะครับ ทีนี้ที่กับผมมีความเห็นอยู่อย่างหนึ่งว่า ไม่ควรจะบรรจุคำว่าที่นั่งเข้าไปไว้ใน ในคำว่าที่นอนเนี่ยนะครับเพราะว่าท่านแปลว่าที่นั่งด้วยท่านท่านเพิ่มคำว่าที่นั่งเข้าไป คือท่านท่านพระเถระ ที่แปลเมื่ออาจารย์อ่านไปครั้งที่แล้วก็ตามหรือว่าพระเถระที่ท่าน พระเถระหรือท่านผู้รู้ที่แปลพระไตรปิฎกนี่ก็ตามก็ผมเคารพในความคิดเห็นของท่านทางนั้นนะครับผมไม่ได้ลบหลู่อะไรท่านแต่ที่กระผมมีความคิดเห็นเฉพาะตัวนะครับผมย้ำเฉพาะตัวซึ่งอาจจะ มีความบกพร่องได้มากนะครับที่เห็นเฉพาะตัวก็คือว่า ทำไมพระมหาพระมหาสมณะเนี่ยนะครับท่านก็เป็นสัพพัญญูท่านรู้แจ้งทางนั้นอะไรอะไรท่านก็รู้แจ้งทางนั้นแต่ทำไมท่านจึงไม่บัญญัติศัพท์ว่าที่นั่งเข้าไปซะเลย ทำไมจะต้องมาบัญญัติแค่ที่นอนเฉยๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าใคร่ครวญเหมือนกันแต่ที่ท่านบัญญัติที่นอนแล้วอย่างนี้ท่านก็ยังขยายความออกไปอีกว่าคืออย่างนั้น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 เยอะแยะเลยนะครับ